สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามานะคะ วันนี้เรามีความรู้สองหัวข้อที่พี่กัลอยากจะมาบอกนะคะ ก็คือ เอ๊ะ ลูกร้องไห้หลังกินนมนะคะ เกิดจากอะไรได้บ้างมาคุยกันนะคะ ใครมีปัญหานี้อยู่กดหนึ่งนะคะ แล้วก็กรณีอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของลูกน้อยจอมสั่งการค่ะ อ่า ลูกน้อยจอมสั่งการ เผอิญวันก่อนพี่กัลไลฟ์เรื่องลูกน้อยเจ้าหนูจำไม แล้วก็มีคุณแม่คอมเมนต์ถึงลูกน้อยจอมสั่งการค่ะ วันนี้เรามาดูว่าอะไรเป็นสาเหตุให้ลูกเรามีบุคลิกภาพเป็นลูกน้อยจอมสั่งการ แล้วจะรับมือยังไงค่ะ และลักษณะแบบไหนที่บอกว่าลูกน้อยเราเนี่ยเข้าข่ายเป็นเด็กจอมสั่งการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่จิตการุณค่ะ พี่กัลจะพยายามเอาแบบสองเรื่องที่เป็นเรื่องของเด็กที่โตหน่อยกับเด็กที่เป็นเด็กเล็กนะคะ มารวมๆกันในวันในเนื้อหาที่จะไลฟ์ เพราะว่าเข้าใจว่ากลุ่มพี่กัลก็จะมีเด็กที่เป็นเบบีเนาะ แล้วก็เด็กที่เริ่มโตไปด้วยกันค่ะ มีหลานห้าขวบเป็นบอสซี่เลยค่ะ อยู่บ้านก็สั่งพ่อแม่พี่ตายายแต่ออกจากบ้านไปอยู่โรงเรียนกลับกลายเป็นเด็กขี้อายไม่กล้าพูดแถมกลัวเพื่อนที่ตัวเล็กกว่าด้วยค่ะ อืม เขาอาจจะเก็บกดมาจากที่โรงเรียน แล้วก็เห็นพฤติกรรมคนที่โรงเรียนมา แล้วก็มาสั่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็เป็นได้นะ อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ บางทีเด็กเนี่ย อันนี้เป็นสาเหตุในทางกลับกันสิคุณแม่ คือพี่แกไม่ได้เลือกสิ่งนี้มาพูดนะคะ ในเรื่องในเด็กที่มีความกลัวกังวลใดๆ อาจจะกลายเป็นพฤติกรรมที่เป็นบอสซี่ได้นะคะ เพราะว่าเขาใช้การสั่งเพื่อข่มข่มความรู้สึกของตัวเองไว้ อันนี้ที่พี่กัลอ่านเจอนะคะ ก็มีเป็นโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้ เอ่อ ขี้อายไม่กล้าพูดเนี่ยต้องถามเพราะว่าเขาไปโรงเรียนแล้วเขาเป็นยังไง คือเราต้องเสริมความมั่นใจของเขา หรืออาจจะต้องชมเขาให้มากขึ้น เขาจะได้เริ่มมีความมั่นใจหาจุดดีของเขาให้เจอ เขาจะได้มั่นใจได้นะคะ อ่า ทีนี้เด็กสามเดือนกินนมแล้วชอบดึง แล้วเขาก็ร้องค่ะ อ่า อาจจะเป็นท้องอืดท้องเฟ้อขณะเวลาที่กินนมไปสักพักหนึ่งแล้วลูกร้องระหว่างกินนม อ่า อาจจะมีลมในท้องเยอะให้อุ้มเลอก่อนนะคะ ไม่โอเค อุ้ย วันนี้ต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ